สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:05 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการจริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจัดทำขึ้นภายใต้แนวคิดรักโลกโดยเครือกลุ่มเซ็นทรัลมีแนวคิดหลักแบ่งเป็น3ส่วนได้แก่อาหารศิลปะและงานออกแบบรวมถึงงานฝีมือเพื่อส่งเสริมเกษตรกรท้องถิ่นเชฟช่างฝีมือดีไซเนอร์และศิลปินไทยหลากหลายแขนง ในการนี้ทอดพระเนตรตลาดจริงใจซึ่งเป็นตลาดนัดเพื่อชุมชนเปิดให้บริการวันเสาร์และวันอาทิตย์แบ่งเป็น2โซนได้แก่โซนจริงใจฟาร์เมอร์มาร์เก็ตเชียงใหม่เป็นตลาดผักเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัยเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2555 จำหน่ายพืชผักผลไม้ออร์แกนิกและปลอดสารจากเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรและสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้กับชุมชน โดยเกษตรกรดูแลผลผลิตตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกส่งตรงถึงผู้บริโภคมีการตรวจสอบสารเคมีตกค้างเพื่อเกิดความปลอดภัยโดยเป็นตลาดปลอดโฟมมีการรณรงค์ให้ใช้กระเป๋าผ้าสำหรับใส่สินค้าเพื่อลดขยะพลาสติกมีจุดตั้งถังขยะแยกประเภทเพื่อส่งต่อไปในกระบวนการจัดการขยะที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้น ส่วนโซน Rustic Market เป็นตลาดรวมสินค้าแฮนด์เมดซึ่งช่างฝีมือท้องถิ่นออกแบบและนำมาจำหน่ายด้วยตนเอง จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลอาทิแอปพลิเคชัน Recycle Day ซึ่งช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจัดการขยะให้ทุกคนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้องตามประเภทโดยมีจุดรับส่งขยะรีไซเคิลให้บริการในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดซึ่งสมาชิกสามารถนำคะแนนที่ได้จากการนำขยะไปส่งแลกรับของรางวัลหรือบริจาคให้กับมูลนิธิที่เข้าร่วมโครงการ โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีถนนรีไซเคิลเพื่อลดขยะพลาสติกใน 4 ภูมิภาค การบริหารจัดการชีวมวลแบบครบวงจร เครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพ เป็นการนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยนำเศษขยะอาหารในตลาดมาแปรรูปด้วยเทคโนโลยีการหมักย่อยสลาย เพื่อได้ปุ๋ยและก๊าซชีวภาพนำไปแจกจ่ายให้ชุมชนใกล้เคียงในการทำการเกษตร ทั้งยังส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน นักท่องเที่ยวและคนทั่วไป นิทรรศการซูเจอร์ของนางสาวมรกตเกตเกล้าศิลปินผู้นำเสนอจิตรกรรมและสื่อผสมเป็นศิลปะกึ่งนามธรรมใช้เทคนิคการปักชุนสื่อถึงการสมานด้วยแต่ละคนจะมีความต้องการในพื้นที่ของตัวเองซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งแต่ความรักความอดทนจะช่วยอยู่ร่วมกันได้ซึ่งจัดแสดงจนถึงวันที่ 19 มกราคมนี้ส่วนร้านกู๊ดกู๊ดจำหน่ายแบรนด์สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทยที่ผ่านการพัฒนาคุณภาพและออกแบบให้มีความร่วมสมัยเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมและสนับสนุนชุมชนไทยให้มีความสุขพร้อมกับรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืนโดยรายได้จากการจำหน่ายสินค้าจะถูกนำกลับไปพัฒนาชุมชนต่อไป เวลา 14:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียามพวายตรีประวายเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีส่งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและสถาบันวิจัยชั้นนำทั่วโลกเพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาบุคลากรสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลนและพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ที่เปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาสามารถโดยทรงนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งนี้ทรงแสวงหาความรู้และความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ชั้นนำในต่างประเทศเพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นทรงจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งให้สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลทรงมุ่งมั่นพัฒนางานด้านการแพทย์และการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขตลอดจนการคิดค้นองค์ความรู้ใหม่ผ่านกระบวนการวิจัยที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียงขึ้นพัฒนาต่อยอดขยายการให้บริการทางการแพทย์ให้ครอบคลุมการรักษาทุกโรคเป็นที่พึ่งให้ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันนอกจากนี้ยังทรงคำนึงถึงความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นับเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนรวมไปถึงการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียโดยรวมโดยทรงจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยที่จะสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศโดยเฉพาะสาขาวิชาที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อประเทศชาติโดยใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยยกระดับการแพทย์ไทยให้ก้าวไกลตามมาตรฐานสากล โดยมีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานในกำกับเพื่อรองรับการเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ฝึกเรียนรู้ทางคลินิกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ทุกสาขาวิชาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำหรับการเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นครั้งที่2ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก 5 ปีทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลการศึกษาวิจัยวิชาการและการพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษาการส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะทางด้านการวิจัยนวัตกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็งควบคู่กับศาสตร์ด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึงทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติและภูมิภาคโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่จังหวัดสุโขทัย ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ 17 มกราคม 2568 พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 ในราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นและทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมและวิชาการมากกว่า 700 ปีทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราช ในปี 2376 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้ทรงค้นพบแท่นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชณเนินปราสาทจังหวัดสุโขทัยต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีร่วมประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำชีที่จังหวัดขอนแก่น ที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนายอำพลกิติอำพลองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำชีซึ่งการเก็บน้ำในลุ่มแม่น้ำชีภาพรวมอยู่ที่ 4,300 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ได้แก่เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวและเขื่อนจุฬาภรณ์มีปริมาณน้ำกักเก็บมากกว่า 3,311 ล้านลูกบาศก์เมตรมีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีในช่วงหน้าแล้งประมาณวันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้มีปริมาณน้ำกักเก็บในลุ่มแม่น้ำชีเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งในพื้นที่ชลประทานจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และยโสธรกว่า 1.23 ล้านไร่ ปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในสภาวะลานิญากำลังอ่อนทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จากนั้นจะมีพายุฤดูร้อนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2568 และคาดการณ์ว่าฤดูฝนจะล่าช้ากว่าปกติประมาณ 1 เดือนส่งผลให้มีช่วงระยะเวลาของฤดูฝนสั้นกว่าปกติเล็กน้อยและมีปริมาณฝนที่จะใกล้เคียงหรือสูงกว่าปกติเล็กน้อยซึ่งคาดการณ์ว่าเมื่อสิ้นสุดหน้าแล้งในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง 3 อ่างจะมีปริมาณน้ำกักเก็บคงเหลือประมาณ 1,600 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเพียงพอต่อการใช้น้ำในกรณีฤดูฝนเริ่มต้นช้ากว่าปกติ จากสถานการณ์น้ำที่ดีขึ้นในลุ่มแม่น้ำชี สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการน้ำที่มีความเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากการดำเนินการตามแนวพระราชดำริ เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ช่วง